มีปัญหาเนาะ
น่าจะได้นะ
อย่ามองหาสัตว์น้ำสักตัว เออดีกว่าอาจจะสวย
หมอปลายนั่นเลย
ผมมาเป็นเจ้า เจ้าทะเลเลยนะ
<laughs> ผมว่าปลายเนี่ย
ทะเล เพราะมันต้องนั่นใหม่ๆนะมันจะจะให้มี อะไรมากๆคงไม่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 ใช่
อืมน้ำก็
มันโดนตักขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยเพิ่งเพิ่งตักขึ้นมาใหม่
โอ้ เอาปลายสุดแล้ว
ๆมุมไหนดีเนาะ อันนี้เนาะ
เออมันก็ลอยไป ว่ายไปเองอะ ในทุกมุม
เออ ไปนะลูกนะ
ดูขนาด
รักษาเนื้อรักษาตัวนะ
เป็นเริ่ม
คงไม่ใช่น้ำเค็มอะ รักษาเนื้อรักษาตัวนะ รักษาเนื้อรักษาตัว
อื
เออไปละ
ไปแล้ว
ดิ่งลงลึกนี่แสดงว่าน้ำไม่เป็นปัญหา
อืม
มันดิ่งลึก